คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมตาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 กันนะคลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศี ของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะ มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 เนาะนะคะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ Line Official แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี กุมภาพันธ์ 2566 เป็นอย่างไรใบแรกมาต้องบอกเลยนะ เหมือนจะมี choice มีทางเลือกให้กับชีวิตนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณวางไว้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างมากในเรื่องของสุขภาพระวังปวด แถวคอนะแถวบ่าแถวไหล่นะระวังปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะต่อมาค่ะการเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการทำงานต้องบอกเลยคุณยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการเงินจะมากจะน้อยจะมีเยอะมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของคุณเพราะฉะนั้นทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะจ๊ะต่อมาค่ะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวนะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเหมือนมีอะไรมาให้คิดเยอะคิดหนักเหมือนกันหรืออาจจะเอาความเดือดร้อนเอาความทุกข์ใจอะไรบางอย่างมาให้นะหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่สบายติดหนี้มีภาระอะไรบางอย่างแล้วคุณต้องช่วยเหลือนะมันก็เลยทำให้คุณเครียดตามไปด้วยนะคะก็ช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้เนอะแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วอย่าไปคิดอะไรมากนะ ต่อมาเรื่องของความมั่นคงกันบ้างนะบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆดูจากพลังงานต้องบอกว่าคุณสามารถก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยตัวเองเลยนะยิ่งคุณหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในการสร้างเงินสร้างรายได้นะต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในชีวิตทั้งบ้านที่ดินทรัพย์สินนะเงินทองยานพาหนะมีโอกาสที่คุณจะมีครบทุกอย่างเพราะตัวคุณเองเลยนะต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรบ้างลูกหลานบริวารลูกน้องระวังนิดหนึ่งว่าอาจจะมีอาการเจ็บปวดเจ็บไข้นะไม่สบายนะรวมไปถึงในเรื่องของความรักให้ระวังนิดหนึ่งอาจจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะช่วงเวลานี้อาจจะไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ก็หาเวลาให้กันนิดนึงก็จะดีที่สุดนะต่อมาค่ะเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคกันบ้าง ปัญหาอุปสรรคอาจจะเป็นเรื่องงานเป็นสำคัญนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าดูจากพลังงานคุณแก้ไขได้คือปัญหาอุปสรรคมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอยากจะแก้ปัญหาทุกอย่างให้มัน ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีให้มันจบได้ด้วยดีอาจจะมีความรีบมีความเร่งมีความรีบร้อนนะมันก็เลยจะส่งผลต่อชีวิตคุณแค่นั้นเองนะคะต่อมาค่ะเรื่องของคู่บ้างนะคู่นะคู่ครองนะความรักนะถ้าคุณโสดอยู่นะมีโอกาสเลยว่าคุณอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์เก่าๆแล้วมีความสัมพันธ์ใหม่ๆขึ้นมานะอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะคะหรือว่าคนไกลคนที่อยู่ไกลๆกันต้องคุยกันทางออนไลน์นะเป็นไปได้ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ โอกาสจะชัดเจนมีนะคะอาจจะเป็นการเริ่มต้นแบบ บทใหม่ของความรักหรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาและจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆแล้วไปเริ่มใหม่ที่ทำให้ชีวิตหัวใจพองโตมากกว่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีการ plan ที่จะไปเที่ยวร่วมกันไปฮันนีมูนหรือว่า ไปหาเวลาอยู่ร่วมกันนะเนาะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะช่วงเวลานี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคทั้งคู่นะก็เติมพลังให้กันนะสร้างกำลังใจให้กันมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อมาสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคืออะไรสิ่งที่ต้องระวังต้องบอกว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีอยู่เสมอนะบางครั้งบางทีอาจจะไม่รู้เท่าทันผู้อื่นอาจจะมีคนมาหลอกมามีเกณฑ์ว่าจะถูกหลอกลวงด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วจะลงทุนจะทำอะไรก็แล้วแต่ศึกษารายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะในขณะเดียวกันถ้าคุณทำงานออนไลน์หรือว่าทำงานธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยคุณจะมีอำนาจมากในช่วงเวลาไหนแต่ระวังยามขึ้นอย่าหลงยามลงอย่าท้อไม่งั้นมันดับได้นะแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่แหละระวังภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้ระวังระบบภายในระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะ ระวังระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปด้วยนะคะอ่ะต่อมาค่ะเรื่องของ ความสำเร็จบ้างโอ้ความสำเร็จต้องบอกเลยมีโอกาสสำเร็จสูงในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังและตั้งใจมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นความขยันความตั้งใจของคุณประกอบกับคุณจะมีคนรักคุณเยอะมากนะมีคนรักคุณเยอะมากมีคนเมตตากรุณาคุณเยอะมากมีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รายล้อมรอบตัวคุณมากๆจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จนะคะต่อมาค่ะเรื่องของการงานกันบ้างการงานต้องบอกว่าคุณจะ งานเข้าไม่ขาดสายต้องบอกอย่างนี้งานจะเข้าไม่ขาดสายจะมีแต่คนอยากจะให้คุณช่วยเหลือจะมีแต่คนเข้าหาคุณอยากให้คุณทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้เพราะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถและจะมีคนเข้าหาคุณเยอะมากงานจะเข้าแบบไม่ขาดสายแต่นั่นแหละข้อดีก็คืองานเข้าเยอะเงินก็เข้าเยอะตามลำดับนะต่อมาค่ะโชคลาภบ้างโชคลาภดูเหมือนจะมีนะคุณมีโชคลาภนะโชคลาภหนึ่งคือจากการทำงานแน่นอนนะ ลาภลอยก็มีโอกาสดีเหมือนจะมีโชคฟุกๆมีอะไรดีๆเข้ามาทำให้คุณมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้มากเลยทีเดียวนะสุดท้ายสิ่งที่ต้องระวังคืออะไรสิ่งที่ต้องระวังคือความคิดของคุณนะคะสิ่งที่ต้องระวังคือความคิดของคุณต้องบอกว่าบางครั้งบางทีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวแต่คุณไปโฟกัสสิ่งไม่ดีมันก็จะทำให้คุณดึงดูดพลังงานที่ไม่ดีหรือดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้าสู่ชีวิตได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วพยายามมองในสิ่งที่ดีเข้าไว้โฟกัสในสิ่งที่ดีเข้าไว้ขอบคุณในสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้เรื่อยๆเลยนะต่อมาค่ะดูจากพลังงานชีวิตสุขสันต์นะ happy มีความสุขนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้าง happy โดยเฉพาะในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของครอบครัวอยู่ดีมีสุขมีกินมีใช้กันทางบ้านนะคะ มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยแล้วก็มีโอกาสที่ คุณจะมี นะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่อนข้างมากทำให้สามารถ ช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะสุดท้ายค่ะโอ้โหอิ่มหนำสำราญชีวิตดีจริงๆนะการงานการเงินค่อนข้างมั่นคงมากทีเดียวนะมันทำให้คุณ อุดมสมบูรณ์สิ่งที่ต้องระวังคือโรคอ้วนนะ ระวังโรคอ้วนนิดหนึ่งมัน happy ไงมัน happy มันมีความสุขมันอาจจะกินเยอะได้นะอันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งต่อมาค่ะดูลูกเต๋ากันบ้างว่าลูกเต๋าคุณจะได้อะไร นะเนี่ยโอ้ย โอ้เงินเต็มถุงทองเต็มถังจริงๆนะชีวิตชิลๆสบายๆนะชีวิตสดใสมากนะมีไอเดียดีมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ทำอะไรก็ดีไปหมดยิ่งถ้าเกิดคุณใช้คำพูดในการหาเงินหาทองนะเงินมาเพราะปากจริงๆนะปากดูดทรัพย์ดูดสินดูดเงินดูดทองดูจะประสบความสำเร็จนะชีวิตโอ้โหพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะค่อนข้างดีทีเดียวนะมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศหรือมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเป็นไปได้คุณอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือว่าได้ทำงานต่างประเทศหรือว่าได้ สื่อสารต่างประเทศหรือออนไลน์อะไรบางอย่างแล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จด้วยสุดท้ายท้ายสุดจริงๆค่ะ มาดูว่าครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอยากจะให้แนวทาง guideline หรือคำแนะนำหลักธรรมคำสอนใดกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 คุณได้ใบนี้3เรื่องดีนะเรารู้ว่าการมองโลกในแง่ดีทำให้จิตใจสดชื่นแต่คนส่วนใหญ่กลับคิดเรื่องไม่ดีได้ง่ายกว่าเรื่องดี เรื่องดีๆ3เรื่องเป็นเทคนิคง่ายๆในการฝึกสมองให้คุ้นชินกับการคิดเรื่องดีทุกคืนก่อนเข้านอนให้ใช้เวลาทบทวนคิดถึงเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างวันสัก3เรื่องนะเขียนเฉพาะหัวข้อลงไปในกระดาษให้เวลาตัวเองใคร่ครวญและแต่ละเรื่องสักครู่ ขอบคุณผู้คนที่เกี่ยวข้องถ้ามีวินัยฝึกให้ต่อเนื่องสัก 4-6 สัปดาห์ก็คือ1เดือนคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองคือพยายามนึกถึงเรื่องดีๆทุกวันก่อนนอน3เรื่องใครเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้างขอบคุณขอบคุณขอบคุณ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าตัวเองอะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น มีความคิด ในแง่ดีมากขึ้น ทัศนคติดีขึ้น มีความสุขได้ง่ายขึ้น ใจเบาขึ้น แล้วคุณจะเห็นเลยว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตได้มากขึ้น คุณทำให้ตัวเองมีความสุขได้มากขึ้น แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นด้วย ลองดู ลองดูนะ เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสที่นี่น่าจะเป็นคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเทวดาประจำตัวที่อยากจะบอกคุณ เพื่อเป็นหนทางสู่ความสุขที่สุขมากกว่าเดิมด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน ตื่นรู้ แล้วก็ส่งพลังนะคะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะสำหรับคนที่อยู่ลัคนาราศีอื่นๆ อยากดูแบบลัคนาราศีหรือว่าวันเกิด มีให้ใน channel Aum Tharinee แห่งนี้แล้วนะ ไปตามดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย